สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนนะคะมาที่ที่ทิ้งขยะนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบคนไหนมีขยะเยอะๆนะคะ ก็จะมีแบบเป็นเทรลเลอร์เนาะ ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็จะ กิ๊กไม่ได้มาทิ้งขยะนะคะ กิ๊กมาซื้อของเก่านะคะ บางคนที่แบบ ของเก่าเขาไม่รู้จะเอาไปที่ไหนนะคะ เขาก็เอามาที่กองขยะนี่นะคะ กิ๊กก็ มารับซื้อของเก่าที่นี่นะคะ ก็มีของเก่านะคะ ที่นี่นะคะก็ไม่เหมือนเอ่อไม่เหมือนที่ประเทศไทยนะคะ ที่จะมีเอ่อที่รับซื้อของเก่าเนาะ อันนี้ก็อย่างเป็นเก้าเก้าอี้โต๊ะเตียงอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะเอามาทิ้งเลยนะคะ ก็ไม่มีแบบว่าถ้าจะไปรีไซเคิลเราต้องติดต่อทางอ่า factory นะคะอืมเขาเรียกอะไรนะโรงงานโรงงานใหญ่ๆเลยนะคะ ที่เขารีไซเคิลนะคะ ก็ แต่ว่าเราต้องมีของเยอะๆนะคะ เขาถึงจะรับเอานะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะเอาไปโรงงานนะคะ เขาจะก็จะเอาไปรีไซเคิลเหมือนกันนะคะ อันไหนที่รีไซเคิลได้เนาะ แต่เขาจะ เขาจะไม่ขายนะคะ เขาก็จะทิ้งเลยนะคะทุกคน ก็พาทุกคนมาดูนะคะว่าที่ที่นี่นะคะไม่มีร้านรับซื้อของเก่านะคะ ไม่มีร้านรับซื้อแบบว่า เอ่อ ขยะรีไซเคิลเนาะ ก็จะมีแบบเอาไปทิ้งเลย แต่ว่าเราก็มีถังขยะแล้วก็แยกนะคะ ตรงเขียวๆนั่นนะคะ ก็ให้เป็นทาง ขึ้นให้คน ขึ้นไปแล้วก็ไปทิ้งนะคะ ก็จะมีคนมาตลอดนะคะ คนไหนที่แบบเขาทิ้ง แบบเป็นของในบ้านของอะไรนะคะ แล้วก็จะมีคนพนักงานนะคะ คอยจัดการทาง จัดการเลือกของนะคะ อันที่อันไหนมันใช้ได้นะคะ กิ๊กก็เคยไปโรงงานครั้งหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้ ที่โรงงานเนาะ กิ๊กไปส่งไปส่งของก็จะเป็นพวกสังกะสีทองเหลืองทองแดงอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ พวก เขาเรียกอะไรอะสแตนเลสอะไรอย่างงี้เนาะ กิ๊กก็จะติดต่อที่โรงงานนะคะ แล้วก็ พอติดต่อไปแล้วก็ให้เขาเอ่อ ก็ติดต่อไปนะคะ แล้วเขาก็จะให้เราถอยรถไปแล้วก็ เอ่อ ถ้าเกิดของเยอะนะคะ เขาก็จะเอารถมามารับนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าไม่เท่าไหร่นะคะ ก็เราก็ขนไปเองนะคะ ขนออกไปเองนะคะ นี่นะคะถ่ายมาให้ดูเฉยๆนะคะว่าที่อังกฤษไม่มีไม่มีร้านรับซื้อของเก่าเนาะแบบนี้นะคะ ค่ะก็ฝากคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ